กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เปรียบเหมือนแม่น้ำธารน้ำน้อยใหญ่ ไม่มีประมาณ ไหลลงสู่ทะเล ไม่มีที่เต็มฉันใด กามตัณหาที่ไม่พอดี ภวตัณหา วิภวตัณหา เป็นแหล่งก่อทุกข์ก่อความเดือดร้อนไม่มีที่สิ้นสุด ทำความพอใจให้มีขึ้นในใจ อย่าดื่มสุรายาเมา การดื่มสุรายาเมา เป็นการทำลายสมบัติของเจ้าพ่อเจ้าแม่ ก้อนนะก้อนโมนี้ เป็นที่ตั้งของศีล เป็นที่ตั้งของธรรม เป็นที่ตั้งของมรรคของผล การเรียนวิชาฝ่ายโลก ก็อาศัยก้อนนี้แหละ การจะรักษาศีล ให้ทาน ก็เอาสมบัติของเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่แหละ การบำเพ็ญบุญกุศล ก็เอาสมบัติของเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่แหละ เป็นที่ตั้ง ความโกรธความหลง อกุศลธรรมเมาทั้งหลาย เมื่อเกิดขึ้น เรานั่นแหละเดือดร้อน เพราะฉะนั้น ละให้หมด ทำใจของตนให้ผ่องใส เอาใจละ เอาใจวาง เอาใจถอน ละออกวางออก ถอนออก